มันต้องขยับยืดเนี่ยกูกูกูเตี้ยด้วยไงทางลงไงเออ ก็อยู่
ไม่มันก็อยู่หลัง
ข้างบนโฟกัสยากมาก
เรารีรูปดีกว่า
เราเริ่มไหม
อุ้ย
แต่เราที่แต่ในของ
แต่ถูกก็แบบแรงมาก
แสบตาแสบนะ คุณแม่พิจารณาได้แบบสูญเสียสายตาเพราะเรื่องของการนะคะเราต้องมีการถนอมรักษาตานะ
ได้ครับ
ไม่เห็นนะ
โตก็ยิ่งให้น้องยิงอะ
โอ้โห อันเนี้ยอมขาว
อมขาวแล้วเรา
อมขาวอมขาว
เราไม่หาย
เธอดูลูกนั้นด้วย
อ้าว
มะม่วงเดี๋ยว
กูรู้มึงคิดอะไรอยู่
ทำทำไรอ่ะ ได้เหรอ ยากอ่ะดูยากอ่ะ
มีความมั่วกัน
ข้าวอะไรวะ
เออดูรูปดิ
ข้าวใหม่
ใหม่ใหม่
ไหนคุณติ๊กอยู่ไหน
ร้องไห้
ส่งไม่รู้ส่งมันห้าสามพันสองก็ได้
จับพุงไม่ได้เรียนหรอกนะ
สิ่งแถวหน้า
ใจเย็น
จุงกี่จุงกี่
จุงกีจุงกี
ไม่เรากดพร้อมกันได้
คันคัน
อะไรนะลวกลวกก๋วยเตี๋ยวลวกก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่
เปิดแผ่นตัวเองดีอยากให้น้องเห็นล่ะ
ไม่ไม่นิ้วไม่สกปรกแบบนี้มันคนสูง
นี่แปดด้านแปดมาพลิกแค่ไหนก็พลิกอะ
อีดอกแบบไม่ได้ไม่ได้ชิปกู้แบบ
เริ่มแล้วที่มีแฟนบอล
แล้วมันยังไม่เป็นบอล
มันไม่ตาเลย
ได้เลย
อื
ทำยังไงดีนะทำยังไงดีนะให้เธอตอบแบบนี้มา
ถ่ายคลิปดีกว่า
ฮะ
คลิปเขาอะ
โอ้ย
โอ้ย สุดแล้วนึงนะ ดูดู
อะไรพี่อะไร
ไอโซห้าพันที่แบบถ่ายอะไร
ได้นะเนี่ย
ใส่ชิปแค่จิ้มกูยืนชิปข้างหน้าน้องนี่แหละสนุกดี
เออ แยกไหมแยกเถอะ
ไม่นิ่มเลยลูก
แย่
อ่า แยกทาง
ทำไมล่ะ
ใคร
ครับผม
อ่าคิดถึงไปพี่วัดใช่ไหมปอ
ชื่อบีมครับผม
เราเราตับแล้วกันวันนี้บ้านเรา